สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ MAXZEEGIM อีกแล้ว ช่วงนี้เผชิญปัญหาหนอนระบาดหรือเปล่าเพื่อนๆนะใบแหว่งใบเป็นรูใบเป็นรูดูไม่สวยครับผมเจอเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเจอเหมือนกันนะวันนี้แม็กจะมา แนะนำนะบอกต่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับให้เพื่อนๆได้รู้วิธีไล่หนอนนะเพื่อนๆหยุดการเจริญเติบโตของวงจรมันไม่ให้ไข่มันฟักไม่ให้ตัวมันโตนะครับผมน่าเดี๋ยวเป็นยังไงทำยังไงไปดูกัน เรามาดูวิธีกันเลยนะครับวิธีไล่หนอนไล่แมลงนะปัญหาโลกแตกที่ชาวเกษตรกรรมทุกคนปลูกผักปลูกพืชปลูกไม้ยืนต้นต้องเจอกันต้องมันต้องเจออะนะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงอันนี้เป็นอีกวิธีอีกสูตรหนึ่งที่แม็กจะทำให้เพื่อนๆได้ดูแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะครับผมเป็นเมทาไลเซียม and บิวเวเรียนะครับอันนี้หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่ราคาซองหนึ่งไม่ไม่จำไม่ได้แล้วนะซื้อมานานเหมือนแล้วเหมือนกันลองลองไป search ดูนะครับอันนี้เป็นเมทาไลเซียมนะครับเป็นเชื้อนะครับมันเป็นเชื้อเมทาไลเซียมกับบิวเวเรียนะครับมันจะเข้าไปกัดกินตัวแมลงนะมันจะเข้าไปเกาะที่ตัวแมลงแล้วก็ค่อยๆไชเข้าไปในตัวแมลงนะเพื่อทำลายวงจรแมลงตัวนั้นให้ตายลงไปเหมือนมัมมี่ประมาณนั้นนะนะครับผมเพราะนั้นถ้าเป็นไข่มันก็จะหยุดการเจริญเติบโตของของไข่ไม่ให้ฟักถ้าเป็นตัวแล้วเนี่ยมันก็จะหยุดการเจริญเติบโตของของตัวนั้นแล้วทำให้หนอนนั้นตายไปนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอ่ะเป็นวิธีออร์แกนิกนะเพื่อนๆนะออร์แกนิกเรามาดูกันทำยังไงใช้ยังไงไป นะครับก่อนอื่นเปิดซองก่อนนะนี่เปิดซอง เปิดซองปั๊บอันนี้เป็นช้อนโยเกิร์ตนะเพื่อนนะเป็นช้อนโยเกิร์ตกะด้วยช้อนโยเกิร์ตเพราะว่าน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยนี่น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะน้ำหนึ่งลิตรใช้ใช้ประมาณ สองจุดห้า กรัมนะครับก็ประมาณ สองจุดห้า กรัมก็ประมาณหนึ่งช้อนโยเกิร์ตเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโยเกิร์ตอย่างเงี้ย อ่าไม่ต้องใส่เยอะเกินนะไม่ใช่ว่าใส่เยอะแล้วมันจะได้ผลดีไม่ใช่นะเพื่อนนะอ่าไม่ใช่ว่าใส่เยอะแล้วเฮ้ยมันต้องดีนะมันไล่ได้ทันใจไม่ใช่นะเพื่อนแล้วก็กวนให้ กวนให้มันละละลายให้ดีนะมันจะมีแบบเป็นคล้ายๆเป็นเป็นผงอยู่อะข้างล่างอะเพราะว่าเราใส่ในฟ็อกซี่เนาะพอใส่ฟ็อกซี่ถ้ามันเป็นผงเนี่ยมันจะอุดหัวฉีดนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องกวนให้ดีนะแล้วก็ทำการกรอกกรอกใส่ เปิดไม่ออก โอเคอันนี้เราก็ทำเดี๋ยวเราต้องกวนให้ให้เสร็จนะครับพอกวนเสร็จแล้วเราก็มากรอกนะครับก็คือย้ำนะก็กวนให้มันไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเป็นผงแล้วกวนให้มัน อ่านะครับ มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือกระทัดรัดที่สุดเพียงแค่ต้องไปซื้อผงแค่มาแค่นี้นะเพราะงั้น ไม่มีอะไรยากง่ายกว่าสูตรแรกเยอะเลยนะครับผมโอเคอันนี้ไม่มีผงแล้วนะงั้นเราก็ทำการกรอกครับ อ่าแป๊บนึงนะ เราทำการกรอกกรอกลงไปนะฮะกรอกลงไป ในขวด เพื่อเตรียมฉีดนะครับผมเวลาที่ฉีดนะเป็นจะเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับก็คือปากใบมันปิดไปแล้วพอปากใบปิดแล้วเราฉีดก็เหมือนฉีดน้ำใส่หน้าประตูเนาะมันจะไม่มีผลต่อตัวใบนะครับก็คือน้ำไม่ได้เข้าไปในใบนะก็คือไล่แมลงหรือถ้าเจอแมลงเป็นตัวเนี่ยฉีดใส่เลยก็ได้นะครับฉีดใส่ได้เลยนะครับอ่าโอเคอันนี้เหลือช่องว่างไว้อัดช่องลมหน่อยนะก็คือไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับเราก็ทำงานปิดฝาเดี๋ยว MAXZEEGIM จะพาเพื่อนๆไปฉีดกันเลยนะครับผมอ้อแม็กลืมบอกครับถ้าฝนตกอยู่ห้ามฉีดนะเพื่อนๆนะ โอเคไปไปฉีดกันเลยไป
เราก็จะมาฉีดให้เพื่อนๆได้ดูนะก็คือฉีดตรงหน้าใบได้เลยนะครับหรือว่าถ้าแมลงเกาะอยู่หลังใบก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าคืออืม โอเคนะครับฉีดให้ฉีดไปเลยนะฉีดที่หน้าใบนะฮะ ตัวเนี้ยถ้ามีแมลงมีด้วงในในดินก็สามารถลดลาดที่ดินได้นะก็คือ อ่าก็คือกันแมลงกัน กันพวกหนอนพวกแมลงปีกแข็งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ออร์แกนิกนะครับก็สามารถใช้ได้กับพืชและต้นไม้ทุกชนิดนะเพื่อนนะอ่าโอเคทีนี้เรามาฉีดกันเลยโอเคนะครับผมวันนี้ MAXZEEGIM มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากนะครับอยากให้เพื่อนๆนะได้รับรู้ได้มีวิธีแก้แก้ได้มีหนทางทางออกนะครับกับปัญหาโลกแตกเรื่องนี้นะมันเป็นวิธีที่ทางทางออกมันง่ายครับง่ายนิดเดียวแค่เพื่อนๆ search มาที่ช่อง MAXZEEGIM นะครับผมวันนี้ MAXZEEGIM ขอลาไปก่อนสวัสดีครับพลังใบ